น่าเสียดายใช่ตอนนี้คือแบบ
เราก็รอแกะอยู่
จี เอ็น ไม่ขึ้นอ่ะ จี เอ็น ไม่ขึ้นเลยอ่ะตอนเนี้ย
สามใบ
เป็นสอง
อยากจะจิกเองก็จิกไม่ได้
สามใบ
ทีสปีดโอเค
โอ้โห คุณมันสับกองแน่นอน
ใช่แล้ว เก้าพันกับหมื่นแปด
ไอ้นี่คือบอกบอกบอกชนะอินไว้
อ่ะหมื่นแปดตีครับ
อุ้ยเข้ากลาง
นี่
อุ้ย โอ้ยโอ้โห
แปดไหม
อะไร
เอ่อแฟลตแล้วกัน พอไหมเนี่ย หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
ศูนย์ ไอ้ไอเนี่ยคนที่มันอยู่เลเวลสามอยู่
ไม่
แต่ลืมใส่ก็ได้
แต่ไอ้นี่ก็ได้เออ
จั่ว ไปเลยปล่อย
มีตัวไหนเล่นได้บ้างไม่ได้หรอก
คิ
ได้ครับได้สองไอ้สองตัวนั้นก็ได้
มันเป็นการสวนพี่
มันเป็นการโกง
อ๋อเหรอ
มาถึงพี่ก็ให้คิกันเลย
แล้วก็เลยราชดาวเจ็บไม่เจ็บไม่เกินสามสี่
บอกเพื่อนคนซื้อ
เอามาจั่วเลยเผาตัวเริ่ม
ไป
อือฮึขี้โกงยังวะ
แต่เด็กนี้เนี่ยไม่มีเรื่องไปเผานะ
เออ เหลือ ถูกแล้ว
นั่นน่ะอ๋อ
เอ็นเตของคู่แข่งถ้าเกิดว่าเธอนี้เราไม่เจ็บมันข้ามเจ็บ
ข้ามเจ็ดใช่ถ้าเราไม่เจ็บเราข้ามเจ็ด
ไม่ขี้โกงยังวะ มันมันคืออาร์เซนอล
นี่บอกแล้วก็แก่
พี่เจออะไรดีฮะได้
ไม่เล่นละ
ไม่เล่นละไม่ต้องเล่นละ
พี่พี่หนีมัน
เรายื้อไอ้นี่ก่อน
เรามีอะไร
เออ
เรามีอะไร
มันพอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
บอร์ดเอฟหาพี่
ไม่มีจะทำอะไรก็ได้
หรือไม่เอากองคอไปเลเวลสองครับเห็นครับเป็นเป็นจีนสามเป็นจีนสามสาม
อืม
สามเมตร สามสี่ห้าหก
เอ้ยเดี๋ยว
แปดสิบ
อะไร
อันนั้นลงเลยเหรอ
แต่มันไม่มีไงเทคข้างล่างสุดมันไม่มี
หืม
อันนั้นลงเลยเหรอ
เห็นเปิดอยู่แล้วเราไม่ใช่หนีว่า
อ่าอ๋อมันขึ้นมือได้
กิโล
ขึ้นมือได้
อ๋อ นี่เอาไว้นี่
ใครอยากรู้
แวน
ไม่กด skill เขาลงนะคือแบบอยากหาว่าหลอด
ไอเดีย
เรียกกับเทียบมัน
กดจะไหม
นั่นไง
ไม่มี
โอเค
ตัวไหนเด้งของเด้งไม่ได้ยก
มันหลับเลย
อ่ามีแล้ว
เลย
มีแล้ว
เด้งอ่าตัวที่เด้งเหรอพี่เด้งสองตัวนี้ไม่ได้เด้งเด้ง
อืม
ก็พอพอตกลงไป
ได้
เด้ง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 สูงตัวเดียว
ได้
แต่ก็ไม่น่าเด้ง
หนังคิดหนัก
ลงเซอร์เคิลเผาแวนการ์ดไม่ได้
ตีเลย
ได้เข้า
อืม ก็มี
ขี้ออแวน
ตีได้แค่สามเมตรเอง
อืม
อะไรครับเนี่ย
ขี้โม้ไง
รู้ก็ได้พี่ เทคแท็กเสร็จอาตีก่อน
ไม่มีเหรอ
เทคเมื่อตีเอานี้เอาสามพันกองก่อน
ขาดเลย ไอเดม
ตีสองหมื่นสองเก้า
ไอเดมตอนแมนตีนะ
อ๋อลืม
ปล่อยหนึ่งไป
ไอ้นี่มันการไอ้เรือ
ในตาก็สี่
แล้วก็นี่ก่อน
อืม
มีอะไรบ้าง
มีม่วงเขียวขาวเหลือง
ไอเรือเชี่ยนี่ทำอะไรได้วะ ได้ไอเรือเชี่ยนี่ทำอะไรได้วะ
ฮะ ลงมาตัวสองทิ้งหนึ่งแล้วก็
ทิ้งมือ ถ้าเห็นตาย
สองหมื่นเก้า
ตีเทว่าสอง
โอเค
ตายตี
ตี
ไม่มีอะไร
แวน
บล็อก
ไงเดมด้วย
ที่มีชื่อ
เอ
ไม่เสร็จ
ที่ว่า
่อ
เออการต่อสู้แวน
รับเลย
ไม่ตายด้วย
ว่า
เหี้ย
ไอเรือเหี้ย
รอพลังแวน
ไม่ถึงได้เหมือนกัน
ตาย
ตาย
จี้พลังแวน
อือหือรอคิ
จบเทิร์น
แล้วก็แม่ตี
อืม
เทคเลโอสิบ
อ่าดูว่า
กันชิว
โดนบทขยี้หรือเปล่า ไปชาร์จเลย
ก็
แกะอยู่ไหน
พอเทคให้แวนเลย
ใส่แบบขอถามหน่อย
เท่าไหร่สามใบ
ใส่เทคหรือเปล่า
อย่าจะบอกโอ้นี่ไงโอ้โห
แล้วแล้วก็จั่วไปตั้งเยอะนะ
เออ
จั่วไม่ขึ้นเลย
เทคให้แวนนั้น
เป็นไง
โอ้โห
ครับ
ผมขอยืม
ชีไม่ขึ้นสักใบเลย
ขอยืมลิขสิทธิ์ขอยืมก็เสกพี่ได้ไหม
อยากเล่นเหรอ
อยากเล่น
ตาจะไหลเลย
เหลือรู้ว่ามันมันแค่ขาดแค่ขาดอะไรไปเฉย
นิ่งไหมวะ
ไม่งั้นพี่ต้องเล่นแบบสายสายจั่วอย่างเดียวอ่ะสตอมรอก็ได้ร้านรอก็ได้
หายกลัวไหม มันเลย
จั่วแล้วก็เอาไปเดททอยไม่เก่ง
รอมันนะ เขา
เห็นใส่ใส่เดททอย
ฟู่
ใส่ไปสองใบ
เดททอยเหมือนกันว่า
กันนะเอ่ อ
ตัวนี้ขู่เก่ง
เอาก็ได้
เริ่ม
มาก
ก็ได้ไหน
ตัวนี้เลย
ก็ได้ก็ได้
ก็ได้
เป็นตัวที่ขู่เก่งมาก
มันไม่ได้บอกยุ่งกับตัวหน้าแค่จับลุกตัวหน้าแต่ว่าจั่วได้เหมือนกัน
ใช่ก็เลยเอาน้องเลยว่าใส่ ใส่ใส่เดทแล้วก็เข้าไปสองใบ
รู้สึกมันขู่เก่งจริงนะแบบเอาตัวน้อยฟันเอาตัวน้อยๆตีตีบล็อกได้ด้วย
เปลืองจริงเลย เอ
บล็อกตัว
อเทคให้แวน
บล็อก
ตีเลย
ถ้าไม่
ถ้าไม่ตีเลยก็แบบ
ถ้าไม่เสียรายก็หาไร
เป็นไปได้
มีโกงจังวะ
สอบไปก็มีสองนี้
เท่าไหร่
เออ
สี่แปดอยู่
สิบเจ็ด
สี่โมงพี่ไปไหนอ่ะ
อืม
สี่โมงพี่ไปไหน
เช็คข้อความโทรศัพท์เฉยๆ
หน้า
อ๋อ
เข้าไปเช็คชื่อแล้วก็
คิดก่อนนะว่ากดดีไหม
ตามรายชื่อ
เราก็ทำเหมือนกันเลิกเรียนสามโมง
วิชาเสรีอ่ะพี่โอ้
วิชาเสรีอย่างนี้
เลิกเรียนสามโมงแต่เราเช็คชื่อตอนบ่ายแล้วก็ ออกเลย
อ๋อ อยู่ทำไม
บาสไป
นั่นน่ะสิ ไม่มีอะไรทำ
จริงๆไม่น่ากดเท่าไหร่เลย ลุก
เชียร์
หกห้า
ได้อยู่ มีสองใบให้เล่น
เริ่มก่อน
เซ็งเลย
ตลอดเลย เริ่มตลอดเลย
แวนตี จับลุก
ไม่เข้าใจตัวไม่ได้ แต่สาม
เดี๋ยวนะ
บอกเลยขอตั้งแวนโซสกิลใบหนึ่งแล้วก็บัดดี้
คิดไปคิดมาไม่กดนั่นแหละแล้วก็เอาแวนตี แวนตีโซบาสโซบาสองดีกว่า
ใช้ วาง
อย่างนั้นเปลือง
มันดี
โซบาสองจับลุกคู่ใช่ป่ะ
กดวางไม่ได้
เอ่อ ตัวละห้าแค่นี้เลย
โอเคอันนี้พีจีเดี๋ยวทิ้ง
เบอร์เซนละ
เราเบิร์ดเซตเราจะ
มือก่อน
อือฮึ
ได้จั่วแต่ว่าเอาเบิร์ดไหนมา
ไม่
ทิ้งใบ
ของเรา
อืมมันต้องมันต้องกดงี้ต้องกดงี้
ต้องมีเซตของเราเท่านั้น
เราเบิร์ดของเราวางเราจะได้จั่วแต่เบิร์ดอยู่ไหน
เอาข้างหมด
เบิร์ดอยู่ไหนไม่อยากเบิร์ด
ได้คีด้วยนะต้องกันละ
ที่เป็นนี่เป็นของจากชุด เอ ที จี หมดเลยแบบนี้ที่มีจาก
อืม
เจนสามไม่มีให้ยิงแต่ได้จั่ว
เดี๋ยวมันจะ limit เหลือใบเดียวใช่ไหม
ใช่ แต่เราก็เล่นบวกกับ
โบ
อ่ะชาละไก่
ดิ้นมาก็เฮี้ยอยู่
ตีแวนสกิลคาตบาสจับลุกโซบาส
แต่มา
อุ้ย
หยิบไปเลยพี่
บวกห้า
อยากได้เบิร์ดอะอยากจั่ว
นะฮะกิฟฟินไหมกิฟฟินได้บ้างนับ
ไม่ต้องจัว
แต่แต่แต่ถ้าพี่เล่นเล่นตัวอย่างอยากจะจั่วหามันก็
เอออยากจะได้
ปะ
คุ้ม
หาขึ้นคุณ
อันนี้ได้ไงแดมแล้วก็เขา
นะฮะ กิฟฟินเนาะ
ใช่
ผมไปหยิบให้ก็ได้
เบาหวาน
ที่นั่นจะใส่สักสี่ใบไปเลย
เนี่ยคืออย่างเงี้ย
ใส่สี่เลยฮะ จบเทิร์นเออไงแดมโซชาร์จ
แล้วแต่ว่าพี่จะเอาเบิร์ดไหม
จั่ว จบแล้วอะไร
เออเอาเอาเก๋ก็ได้เก๋เก๋
จัว
โอ้ยเศร้าเลย
จบหรือยัง
ไลท์
รีบโดนยิงมากเลย
ตีเลย
แต่ยังไม่เล่นดีกว่าเพลินแล้วแม่งไม่ได้เข้าคลาส
ตอนนี้ก็รอประมาณสิบนาที
อืม
นี่ไง นี่ไง
เคเบิล
กินใช่ไหมกินใช่ไหม
กินเบิกด้วย
ติดครับติดติดครับด้วย
ที่เปิดเจอลีโอกี่ใบ
เอ้ยเดี๋ยวใช้เด็กแวนก่อน
ลีโอ
ออโต้
ไอตัว
เอาไม่เจอ
เขา
ไม่เจอเลยแล้วก็หาซื้อนี่
เลย ซื้อนี่
เอา
แล้ว
หนึ่ง
เปิดเจ็ด
ก็เอาไป
แล้วก็
ออเดอร์รีไทายในการไปหนึ่งกองแล้วก็เปิดเจ็ด
แรก ผ่านเลย จั่วกิฟ
หาหลอดขึ้นมือ
กิฟเล่น
ห้า
เจอไทย
ชิดสี
แคนเซิล
คอยให้ เชสเสร็จครับ
อร่อยขึ้นมือ
ได้ยินเรา
เอาตัวนี้ไม่ได้ยิงช่างมันได้จั่ว
ตัวนี้ไหว
โอเคกว่า คงไม่ต้องโค้ดสกาวแหละ
ไม่ครับ <laughs> ที่จะเล่นเกมก็เล่นงานนะ
คงไม่ต้องโค้ดแหละ จริงๆพี่จะถ้าถ้าเป็นพี่ใช่ไหมพี่จะลงขึ้นเรื่อย
ขออนุญาต
แต่ว่าอันนี้
วางโซคอ
ตาเจนสามพอดี
คือขาวขาวขาวไง
วางโซคอแล้วก็เบิร์สเซตได้คอตัว
งั้นก็ตีไปเพียวๆเลย อุ้ง
กล่องเน็กซัสนี้
หลับก่อน
มันจะยืนมองหน้ากันไหม
อือหือ
ใจสั่น
หรือว่าคอกเลย
เทคเมื่อลงการเชิญไม่เสียคอส
เฮ้ยไม่ใช่เขา
ถ้าอีกเป็นที่อื่น
พัตบาท
อาเชิญแล้วลงล่างเลยก็ได้ครับ
ไม่ต้องดิด ยี่หกป่ะ
ใช่ยี่สิบหกเฮ้ยยี่สิบหก
เป็นจากกรุงเทพมาหมอจิต
ยี่สิบหก
เกาะหัว
ยี่หกสามหกถ้ากาดสี่หนึ่งก็คือมิด
ก็เมื่อกี้เทคเมื่อลงเนาะ
อ่ะสี่หนึ่ง
เทคเมื่อลงเปิดเนาะเปิดครับเปิดรอ
จบเทิร์นครับ
เทครอ
ให้สี่หนึ่งนี้มันต้องสี่หกเพราะว่า
แม่ง
อืมเอ้ยสี่หนึ่งนี่แหละถูกแล้ว
แล้วก็มี เอามากินด้วยสัตว์
หลอนละ
ดิ้น
รู้เลย
โคตรเฟี้ยวเลย
เออ เล่นไงดีวะ
เทพบอกว่าตอบเดียว
ไลท์
ดีเฟนซ์ไหมครับใส่
คลิปหน่อย
โบราณ
อืม
ขาวขาวขาวม่วงแดง
เทพโล
อืม
ไปเดียว
เรือ
หนึ่งสอง
เล่นไงดีวะ
ห้าเราได้ห้า
ไลท์
ไม่
แม็กซิมัมไม่ได้อยู่กับเรา นี่เลย
เฮ้ย ไม่มีชิวใช่ไหมครับ
ไม่เอาไม่เล่นไอ้นี่คิดไปคิดมา
โอนอะไรตัวที่ตั้งบอร์ดได้ไวที่สุด
คิดไปคิดมา
แคนสปิริตสามตัว
โจง่ายเกิน
แต่นะ
ไอ้นี่ดีกว่า
มันแคนสปิริตสามตัวไอ้ตัวเนี้ย
เรารู้ได้
แต่ว่ามัน
มันคือม่วงสปิริตม่วงหนึ่งแล้วก็มีเหมือนมีขาวมาอีกสองตัวในเมนเฟส
แค่สาม สามใบก็เสียวได้ไม่อะไรหรอก
อืม
สามใบก็เสียวได้
ดีครับเทคก็ตีสองได้เลยตรงแดง
ไงเดม
ไปแล้ว
ยิง
สามใบก็เสียวได้ สิบเก้า
ผ่อนผ่าน
ผ่านฟอร์ม
ผ่านฟอร์ม อาเชิญครับ
อืมหืม
อ่าน
ที่ไม่เข้า
ดีไหม
ตีครับแล้วก็เดี๋ยว
สิบสาม
อ่าหนึ่งสองไม่ถึง แล้วก็อาเทคก็ตีสามตัวด้วยครับ
ห้าพัน
อือฮึ
ที่จะเบอร์สี่หรอบูดาบูดาบูดา ผ่านครับ
กอง
ไม่แต่เมื่อกี้ที่เป็นเบิร์ดก่อนเสียไรเม็ดแรกไปก่อน
ลุก ที่นี่บวกพลังไปหมื่นห้าเป็นยืน
ถ้าจะซีลจะต้องมีสาม
เอ่อยืนสิบเก้ายี่สิบเก้าสามสี่
เอ่อลบได้สอง
สามสี่
จากสี่
มาละคนแก่แก่เชีย
เอเชีย
ยี่หกยี่หกขออีกหมื่นอ่ะจะเป็นสามหก
กอเรียชิ
ชิบหายชิบหาย
ชิ
เอะตีไม่เข้าตีตีไปงั้นแหละ มันตีเลย
พี่เป็นใส่ตัวคอสิบไหมพี่
นะ
ตัวแกะร่างสอง
ใส่
ไอ้แกะตัวนั้น
ใส่ใส่ดิ
จริงเหรอวะ
ไม่คือ list ส่วนใหญ่นี่ผมเอาผมเป็นคนผมเป็นคนจัดทั้งนั้นเลยนะ
ใส่ไปกี่ใบ
ใส่สักสองใบสองใบผมจำไม่ได้ละ
เอาไปกลางแกะตายนะ
มีตัวไหนเด้งได้บ้าง
สี่
ตอนนี้ของ
ยี่หก สามหก
ตัวนี้ก็เด้งได้
สี่หกห้าหก
แต่มันเป็นคอสิ
ห้าหก
พอเจ็ดขึ้นไปต้องเด้งได้
เอ่อสามต้องสามติ๊กใหม่แล้วก็ต้องแวนหมด
โอเค
ข้างนี้มันฟอสหกขึ้นลงไปข้างนี้มันฟอสเจ็ดขึ้นไป
เอฟเฟก
ใช่แต่คนนี้
สแตนให้แวน
ก็นี่ไงฟอสเจ็ดขึ้นไปก็ได้
พลังให้นี่
ไม่ครับคือเขาเล่น
พลังให้นี่
ข้างนี้ข้อเจ็ดขึ้นข้างนี้ข้อหกลงแล้วข้างนี้ข้อหกลง
จบแบทเทิลสกิลอืมจะเป็นเงี้ยบัตสอง
ก็เอาข้างเอาข้างนี้ข้อเจ็ดขึ้น
อ๋อเขาเจ็บขึ้นเอา
เฮ้ย ทิ้งหนึ่งลูกออบอร์ด
พี่กรณ์สวัสดีครับ
ทิ้งอีกสาม
ตี
อืม แวนลุกลบเดี๋ยวได้หนึ่ง
ก็
นี่ตีสามสี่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 เก้าสี่เก้าแวน
แว่นไหมพี่
ไงด้วย
แว่นไหมพี่
เป็นแบบ
จบโอเค
เออเคลียร์คนอีกเงิน เยี่ย สองไป
โนวาไงโนวาสุดๆเลยใช่ไหม
กี่บาท
พี่เอาอะไรมา
เป็นแผง